เสียงอ่านหนังสือเรื่องหัวข้อธรรมในคำกลอนและบทประพันธ์ของสิริวยาส โดยพุทธทาส อินทปัญโย
โลกทุกวันอยู่ในขั้นกลียุคที่เบิกบุกเร็วรุดสู่จุดมาสลาย จนสิ้นสุดมนุษยธรรมดำอบายเพราะเห็นกงจักร้ายเป็นดอกบัว กิเลสใสหัวส่งลงปลักกิเลส มีความแกว่นแสนพิเศษมาสุมหัว สามารถดูดดึงกันไปใจมืดมัวเห็นตนตัวที่จมกาม ว่าความเจริญ มองไม่เห็นศีลธรรมว่าจำเป็นสำหรับอยู่สุขเย็นควรสรรเสริญ เกียรติกามเกียรติกามกินบินบ้ายิ่งกว่าเกิน แล้วหลงเพลินความบ้าว่าศีลธรรม